สวัสดีครับโจแจ๊บ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแจ๊บครับ
เบสแจ๊บค่ะเย่
วันนี้เราอยู่ในรายการอะไรครับผม
ออกไปเหอะ
ออกไปเหอะภาคยุโรป
เสียงเทปนี้จะเป็นภาษาอังกฤษถูกไหม
ไม่ถูก
ภาษาไทยนี่แหละ
อ๋อนั่นพี่ต้องบอกภาคไทยเปล่า
เออช่างมันเถอะ อ่ะอันนี้เบสไปกับทางครอบครัวไปยุโรปมาประเทศอิตาลีสวิสฝรั่งเศส
ครับ
ซึ่งไปกับครอบครัวทัวร์มันจะมีข้อดีหนึ่งไม่ต้องจองที่พักไม่
อ่า
อ่า
ต้องทำหาอะไรทั้งสิ้นเลยเขาจะจัดการให้หมดเลยขอวีซ่าเชงเก้นอะไรให้แบบเรียบร้อยเราก็แค่เซ็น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 
ถือว่าสะดวกนะ
ใช่มันมันเป็นข้อดีของการไปกับทัวร์แหละฮะสำหรับถ้าคนไป
ใช่
backpack อะไรเงี้ยมันก็แบบเหนื่อยอ่ะเหนื่อยทำเอกสารปวดหัวเรื่องเอกสารเรื่องจองที่พักอะไรเงี้ยซึ่งไปกับทัวร์มันก็ได้บริการในส่วนตรงนี้ไปแลกกับราคาที่เขาก็
เหนื่อย จริง เรียบร้อย
ที่เขาชาร์จไปแล้วอะนะ
คิดนิดหน่อยเออ
ใช่โอ้โหการขอวีซ่าทีนี่ก็แอบนานอยู่นะถ้าสมมติเราไปกันเองอ่ะโอ้โหสอบถามอย่างกับเป็นโจรอ่ะ
เกิน วุ่นวาย
อืม
สองคือถ้าพากับครอบครัวก็คือควรจะไปอย่างนี้เพราะว่าพ่อแม่ก็อายุเยอะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยากนั่งรถไฟฟ้าแบกของอะไรเหมือนเราอะนะสามคือได้
อืม อ่า
connection ได้เพื่อนใหม่ทั้งเด็กวัยกลางคนคนแก่อะไรเงี้ยคือมีหมดเลย
อ่า
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่เราก็จะได้เพื่อนใหม่เราเองก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยอ่า
อ๋อโอเคโอเค มันจะมีเพื่อนตามช่วงอายุแหละ
ใช่
ก็ดีสำหรับคนโสดไปแบบเดี่ยวๆเรียกว่าไปวัดดวงเอาข้างหน้า
นั่น เออกำลังจะบอกแม่งวัดดวงสัสๆอะ
เออไปวัดดวงเอาข้างหน้าถ้าดวงไม่ดีก็เก็บตังค์แล้วไปหาทัวร์ใหม่อะไรเงี้ย
เออวัดดวงวัดดวง เฮ้ยแต่แต่ถ้าคนโสดอะวิธีอีกวิธีหนึ่งดีเว้ยที่มันมีเว็บที่มันเป็น host ให้พักอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ Couch Shuffling ครับสำหรับสไตล์แบบคนที่เป็น backpacker สมมุติว่าเราจะไปเมืองเนี้ยเราไม่มีตังค่าโรงแรมไปเลือกดูในเว็บว่ามีใครเขาเปิดเป็น host ฟรีไหมแล้วตัว host เขาอะ support อะไรให้เราได้บ้างที่พักอาหารแลกเปลี่ยนกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากได้เช่นการสอนภาษา
ทำงานบ้านเหรอ
อ่าทำงานบ้านเป็น community กัน
ไปจูงหมาเดินเล่นให้เขาอะไรอย่างงี้
เหรอมีมีมีได้ลึกกว่านั้นไหม
ใช่
มี
ไม่รู้แล้วนั่นพี่ก็ต้องไปลองเอง
แลกกับการจีบลูกสาวเขางี้
นี่เขาก็คงไม่โอเคอะ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกขโมยหรือว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันทางทัวร์มันจะจัดการให้เออ
เออเออเออนี่อันนี้รู้สึกดีเหมือนกันเพราะว่าสมมติไปทัวร์แล้วป่วยหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาทำประกันมาแล้วใช่ไหมคือมันมีคนมาดูแลเราตลอด
อืม ใช่
ไอ้ยมีประกันด้วยเหรอ
มีการทำวีซ่าเชงเก้นเขาจะให้ทำประกันไว้เสมอ
ใช่
เหรอ
ใช่
ใช่เผื่อไปตายประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเออเออดีว่ะ
ค่ารักษาพยาบาลสำหรับไม่ใช่ local people อะไม่ใช่คนเชื้อชาตินั้นไม่ใช่คนประเทศนั้นมันมันจะแพงอ่ะ
ใช่แพงมาก
เออคือถ้าเราทำประกันการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยไว้อ่ะมันก็จะ soft ลงมาหน่อย วีซ่าเชงเก้นมันเป็นวีซ่าที่ใช้เดินทางในทวีปในทวีป
แต่ไม่
ทวีปยุโรปอะครับประเทศภายในทวีปยุโรปแล้วพวกนั้นถ้าที่ผมจำได้น่าจะยี่สิบหกที่มั้ง
โอ้โห
มันจะมีบอกว่าประเทศไหนฮะใช้วีซ่าของยุโรปเข้าได้ประเทศไหนใช้วีซ่าของยุโรปเข้าไม่ได้แล้วประเทศไหนใช้วีซ่าเชงเก้นเข้าได้ประเทศไหนใช้วีซ่าเชงเก้นเข้าไม่ได้ซึ่งมันจะยิบย่อยอย่างเงี้ยแต่ละประเทศต้องไปดูเอาเวลาเราจะไปอ่ะอย่างของเบสมันมีอ่าอิตาลีฝรั่งเศสอันเนี้ยสามารถเข้าประเทศได้โดยอ่าวีซ่าของยุโรปวีซ่าเชงเก้นได้แต่พอเป็น
อ่า
switzerland เนี่ยวีซ่ายุโรปเข้าไม่ได้แต่ว่าเข้าได้เพราะว่าวีซ่าเชงเก้น
อ๋อ
เออเราพอเราทำเชงเก้นปุ๊บมันก็หมายความว่าเออเราเข้าได้หมดเลยคือถือเล่มเดียวไปแม่งเลย
เฮ้ยแต่การเดินทางเข้าสวิตมันแอบลำบากนิดนึงนะเพราะว่าตอนที่เบสไปอ่ะเหมือนกับก่อนเข้าสวิตอ่ะเขาก็ต้องผ่านเหมือนตมหน้าด่านอะไรเงี้ยเขาก็จะให้คนอิตาลีที่ขับรถอ่ะลงไปคุยเว้ยเจรจาอะไรเงี้ยว่าคุณมาเที่ยวกี่วันยังไงอะไรขอดูทุกอย่าง
เพราะว่า ฮะ อืม
ภาษากลางคืออังกฤษนี่แหละแต่คือเวลาเบสไปอ่ะมันไม่พูดอังกฤษใส่เบสเว้ยมันจะพูดอิตาลีใส่เบสฝรั่งเศสใส่เบส
อืม อ่า
bonjour มาเลยแล้วก็แบบยาวอ่ะไล่ยาวมากอ่ะ
ชูกับมองตะเลวู
เออกำมองตะเลวุ
แล้วเบสทำไงอ่ะ
แฮเบียงแม็กซี่ bon voyage bye bye เออ English
สปาเกตตี
มันอาจจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่าเหมือนคนไทยนี่แหละที่แบบว่าบางคนก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อย่างนี้มีเหรอวะ
อ๋อ
เมืองนอกมันก็น่าจะมีมั้งก็เลยพูดแต่ว่าภาษาของเขาเองอ่ะ
อืม
อ่าใช่ใช่ที่สำคัญก็ต้องอังกฤษได้นิดนิดนิดหน่อยหน่อยพอถ้าไปกับทัวร์นะ
เงิน
เรียกว่าก่อนเตรียมตัวก็ต้องเตรียมตังค์ก่อน
ใช่อิตาลีฝรั่งเศสใช้ยูโรสวิตใช้ฟรังก์นี่เอามาให้ดู
ครับ
อย่าขโมย
ไอ้
อย่าขโมย
<laughs> เฮ้ยมันเห็นในกล้องว่ะ
เปิดซองมาไม่เจอนี่ยัง
อันนี้เช็คดูจากเว็บว่าแลกที่ไหนดีเป็น SuperRich สีเขียว
อ่าซูเปอร์ลิสสีเขียวครับซูเปอร์ลิสสีเขียวนี่เป็นมิตรกับผมมากเหมือนกัน
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เขาเขาให้เยอะอ่ะ
ซึ่งอันนี้เบนเบนไม่ได้แลกไปเท่านี้นะแต่นี่คือเงินที่เหลือกลับมา
อ๋อ
<laughs> เหลือกลับมานิดหน่อยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบประมาณนี้อืม
ไหนขอสัมผัสหน่อยสิ เอาแบงค์ร้อยมานี่
เอาร้อยเอาร้อยยูโรก่อนเลยนะ
เบสไม่แน่ใจนะว่าแลกไปตอนนั้น rate เท่าไหร่ก็ลองเช็คดูแล้วกัน
ประมาณสี่สิบอะเวียงเวียงอยู่ประมาณเนี้ย
ใช่ก็ลองคูณคูณดูหนึ่งยูโรก็เท่ากับสี่สิบตีง่าย
ร้อยยูโรนี่ก็สี่พันใช่ไหม
ๆใช่
อ่าโดยประมาณ
เบสขอดูแบงค์ร้อยอีกทีได้ไหม
เนี่ยก็แบงค์เดียวสิ
<laughs> ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเงิน
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินซื้อของเล่น
ส่วนทำไมต้องแลกเงินสวิสสวิสสามารถใช้ยูโรได้เหมือนกันนะทางร้านค้าหรือว่าอะไรใช้ยูโรได้ร้านใหญ่ๆรับแต่ร้านพวกแบบตามข้างทางเล็กๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่รับ
อืม อ่าร้านพวก local
ใช่เขาจะรับฟังฟังสวิส
<laughs> คือเขาเป็นผู้ฟังที่ดีไง
ทุย
เขาจะรับฟัง
จ้าว่าไงนะจ๊ะอ๋อหนูคนไทยเหรอลูก
อ๋อ
เฮ้ยแต่เบสชอบแบงค์ฟังมากเลยดูดิ
อุ้ยโอ้โหสวยว่ะ
โอ้
สวยนะสวยนะ
สวยสวย
สวยสวยสวย
มีกี่ฟังนับก่อน
เอ้ย
ร้อยร้อยสามสิบ
ใครมันจะไปขโมยเราเออไหนแบงค์ร้อยมาดูสิ
ซึ่ง
ใกล้ๆกับดอลลาร์ฮะฟังช่วงเนี้ย
การใช้ฟังมันคุ้มกว่าเราเพราะว่าฟังมันแลกได้ rate ถูกกว่า
อืมอ่ะคือ
ถูกกว่ายูโร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราซื้อก็กำไรเรา
เหมือนที่เคยฟังมาฮะเขาบอกว่าสมมติเราเอายูโรไปใช้อ่ะเขาแม่งทอนมาเป็นฟังเว้ยคือเราจะขาดทุนไปประมาณห้าบาทหรืออะไรเงี้ยต่อหนึ่งเหรียญ
ครับ เราตบเขาได้ไหม
อ่า
เราตกเขาไม่ได้พี่เพราะว่าเราไปประเทศเขา
ก็แลกไปไม่ต้องเยอะถ้าคุณไม่ได้ซื้อแบรนด์เนมหรือว่าอะไรในกาสวิตถูก
ถูกเหรอ
ถูกมั้งไม่ไม่รู้กูว่ารู้สึกอะไรไม่ถูกสำหรับกูเลย แพงชิบหายเลยอย่าง เบสไปเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นหน้าร้อนของเขาแต่อิตาลีเห็นบอกว่าร้อนมากประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาซึ่ง
โอ้โหร้อนจัดเลย
แม่งก็บ้านเรานึกปะวะ
มาเจอสี่สิบแม่งคงบ้า
เขาร้อนแต่ลมเขาเย็นบอกเลยคือแบบลมของประเทศไทยอ่ะคือลมคอนกรีตอ่ะพี่
<laughs> ลมร้อน
พี่เข้าใจพี่นึกถึงว่าเดินไปหน้าห้างร้อนๆใช่ไหมแล้วแม่งขายพัดลมปรับอากาศอยู่หน้าห้างมัน
นาน
โอ้โห
จะร้อนๆเย็นๆแบบนั้นนะใช่ไหมใช่ไหม
เออ ถ้าตีเป็นองศาลมที่พัดมาประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไม่ร้อนนะเว้ย
เปิดแอร์บางทีชิวๆอ่ะ
แต่เห็นที่แสงแดดแบบโอ้โหแดดแรงมากแดดแรงจริงแต่ลมเย็นถ้าไปฝรั่งเศสเย็นตอนเช้าประมาณสิบสี่ สิบหกนี่แหละแต่พอมาเที่ยงเที่ยงเนี่ยประมาณยี่สิบห้าองศาก็ถือว่าเย็นแบบเย็นเปิดแอร์ใช่กำลังดี
กำลังดีอ่ะเออนั่งในออฟฟิศอ่ะยี่ห้านี่คือตีนสั่นแล้วอะ
เออ
หยิกแล้ว
ส่วนสวิตเย็นเลยแหละเย็นหนาวเลยแหละคือเมืองเขาประมาณสิบหกองศาหน้าร้อน
นี่คือหน้าร้อนที่องศา
สวิตมันจะขึ้นยอดเขา jungfrau ซึ่งยอดเขาเนี่ยมันเย็นเว้ยมันเป็นหิมะตอนหน้าร้อนเนี่ยที่เบสไปอ่ะสี่องศามันหนาวไหมหนาวแต่ทนได้สำหรับเบสทนได้คุณต้องทนได้เพราะเบสขี้หนาวมาก
อ่ะ
เบสนอนเปิดแอร์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่ะ เราต้องเช็คด้วยว่าเราไปที่ไหนและใส่สีอะไรถึงมัน match กันโอ้
คือ
เลย
เช็คกระทั่งสีเลยเหรอทำไมอ่ะอันนี้ไม่รู้
ใช่ เช่น ถ้าคุณไปวิหารดูโอโมสมมุติที่มิลานวิหารแม่งสีขาวมากเลย
อ่า
อ่
อ่า
แล้วคุณใส่ชุดขาว
า
อ่า
อ่า
ดอก
อ๋อเวลาถ่ายรูปมาอะไร
อ๋อ
ใช
อย่างงี้อันนี้คือ
อ๋อ
่
เป็นทริคของการถ่ายรูป
อ๋ออันนี้พูดถึงดูรูปพี่เข้าใจว่าแบบว่า
เป็นทริค
เออเขาเคร่งสี
เออเขาเคร่งอะไร อย่างนี้
no no no
เราไปเที่ยวยุโรปทั้งทีอะเราก็อยากได้รูปสวยๆกลับมาไง
ใช่ มีแก๊งหนึ่งของเบสอะจัดสีได้สวยมากเลยอะเบสเห็นรูปของเขาแต่ละรูปแบบเออคิดไปเยอะอะอย่างไปเวนิสเนี้ยท้องฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าเขาใส่เสื้อสีแดงโอ้โห
อ๋อ
สุดเออสุดสุดเลยอ่ะสวยเลยอ่ะเป็นกระโปรงหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วบนยอดเขา
เหรอ
jungfrau ใช่ปะข้างบนก็จะเป็นแบบสีฟ้าขาวเขาใส่ชุดสีแดงเหลืองๆอะไรเงี้ยโอ้เป็นคู่สีกันมาแบบเออคู่รัก
อืม เออ สำคัญสำคัญนะพอพอฟังเวทพูดปุ๊บเราลืมไปเลยนะ
อ่า
อย่างเบสอะไม่คิดเพราะว่าเบสใส่แต่ขาวดำ
อืม
<laughs> อิตาลีใส่ชุดยังไงใส่ชุดอย่างนี้ก็ได้ธรรมดาธรรมดาธรรมดาได้หมด
อืม
ฝรั่งเศสใส่ไงเครื่องแขนยาวสวิสใส่เสื้อแขนยาวดีกว่าแล้วก็ถ้าบนยอดเขาก็ใส่เสื้อคลุมอีกอันนึงดีที่สุด
อ่าเพราะว่ามันหนาวมันสี่องศาเซลเซียสเนี่ย
แค่นั้นพอ แต่มีคนบอกว่าให้ใส่เสื้อ Heattech หรือว่าอะไรด้วยเบสไม่ใส่นะ
เสื้อ Heattech มันคือเสื้อที่มีระบบทำความร้อนนะฮะปรับอุณหภูมิร่างกายเราให้อบอุ่น
ใช่
ไอ้นี่มันต้องสัมผัสความหนาวนะ
เสื้อตาห่านกางเกง
ไม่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 อันนั้นก็หนาวไป
เฮ้ยสี่องศามีคนถอดเสื้อได้นะ
เฮ้ยธรรมดา
ได้อยู่แล้วธรรมดา
เออได้ธรรมดาเลยส่วนถุงมือไม่ต้อง ทนได้ทน เพราะว่ามันไม่ได้เย็นมากขนาดนั้น
อ่า
เออ
กางเกงยีนที่เป็นแนะนำนะ ก็ทนได้แล้ว
เหรอ
อืม
ตอนไปญี่ปุ่นนะใส่ยีนไหมป่ะแล้วแบบเราออกไปเดินโดนลมโดนอะไรเงี้ยคือยีนมันจะเริ่มเย็นไปเรื่อยๆอ่ะ
มันชื้นมันชื้น
หรอ
เออมันจะเย็นเย็นชื้นๆนะที่ญี่ปุ่นแล้วแบบเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกเหมือนเรามีน้ำแข็งอยู่ที่ขา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแบบด้วยความที่แบบกางเกงมันแข็งแล้วมันเย็นอ่ะเหมือนเราเอาขาแนบน้ำแข็งตลอดอ่ะเลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะเป็นลองจอนหรืออะไรเงี้ยน่าจะ work กว่า
จริงเหรอ
อ่า
เออ
มีแต่คนใส่ยีนที่เท่าที่เบสไปภูเขานั้นนะ
เหรอ เออ
มันไม่ค่อยมีลมแรงมากเว้ย
อืมน่าจะต่างกันแหละ
เออ มันจะเย็นเหมือนเราอยู่ช่องฟรีซแล้วก็รองเท้าเวลาลุยหิมะใส่ยังไง ใส่ผ้าใบพอ เท่าที่เบสอ่านมา
เหรอ
มันต้องเป็นรองเท้าหนังรองเท้ากันลื่นรองเท้านู่นนี่
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนน้ำแข็งของช่องฟรีซที่นึกถึงน้ำแข็งของช่องฟรีซ
อ่าขูดกินบ่อย
ปนๆนะเหรอ
เออ <laughs> มันจะป่นๆแต่ไม่ได้ป่นละเอียดขนาดนั้น
อ่า
แอบหยาบนิดนึงเพราะนั้นมันจะปกคลุมไปหมดเลย
ๆอ่า
คุณคิดว่าคุณเหยียบน้ำแข็งช่องฟรีซอะมันไม่
มันก็แฉะๆหน่อยอะนะ
มันจะนิดหน่อยนิดหน่อย
มันไม่ได้ลื่นมากอืม
มันไม่ต้องไปซื้อรองเท้าแบบลุยขนาดนั้น รองเท้าที่เบสใส่ไปเป็นรองเท้าหนังแก้ว มีดอกยาง ที่สำคัญที่สุดคือมีดอกยางต้องมีถุงเท้าด้วยให้ความอุ่นกับเท้าเรานั่นเอง
อ่า คือภาพจำผมอะเวลาแบบว่าเราดูหนังอะที่เขาไปเอ่อตะลุยพวกภูเขาน้ำแข็งหรืออะไรเงี้ยรองเท้าเขามันจะเป็นรองเท้าปีนเขาน้ำแข็งอะที่มันเป็นเหมือน
อ่าใช่
ตะปูตะปู
ตะปูไว้เกาะ
แล้วก็เรื่องรองเท้าการใส่ไปทุกๆที่สามประเทศเนี้ยเบสรู้สึกว่ารองเท้าสปอร์ตดีสุดในการเดินเพราะเบสใส่แต่
อ๋อ
Ultraboost คู่เดียวทั้ง trip ดีเลย
อือฮึ
เออเพราะผมรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าการไปต่างประเทศนะฮะเท่ากับเราไปเปิดโลกคือเราต้องเดินเยอะขึ้นอยู่แล้วถ้าใส่รองเท้าอะไรที่
อืม
support กับการเดินไปอะมีประโยชน์มากๆอยู่แล้ว
ใช่เพราะนั้นเบสจะเอาแค่หนึ่ง
อืม
Ultraboost สองคือรองเท้าที่ใส่ขึ้นบนภูเขาน้ำแข็ง
อืม
หรือบางคนอาจจะเป็นคู่เดียวกันก็ได้ก็จบ ถุงใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็ควรเอาไปด้วย เพราะว่าจะได้แยกกัน
คันสุด
อืม
ไม่งั้นจะเหม็นกันเนาะ
ๆใช่
ก็เนี่ยอย่างเช่นถุงตามโรงแรมอ่ะ
เออเออเออ
มันควรจะมีนี่ไปขโมยจากโรงแรม
อันนี้มันถุงส่งซักปะวะใช่ไหม
ใช่ถุงส่งซักไงก็มันใหญ่สุดอะ
อ๋อ <laughs>
แยกอะไรหนึ่งสายชาร์จ คุณใส่ลงไปหมดเนี่ยปุ๊บ
อืม
หนึ่งอันสองคุณใส่พวกครีมอาบน้ำหนึ่งแพ็คสามใส่พวกเครื่องสำอางอะไรอีกหนึ่งแพ็คเป็นแยกอย่างเงี้ยเวลาหยิบอะไรมันจะได้สะดวกหาอะไรก็จะได้
อืม
อ๋อคือมาเป็นถุงเลยจะไม่ต้องมาค้นกระเป๋า
สะดวก ใช่ ถูกต้อง
ไปญี่ปุ่นละเอียดอย่างนี้ไหมเนี่ย
ผมเหรอเอาไว้แต่กระเป๋าอะกับเสื้อผ้านิดนึงอะไปวัดดวงเอาว่าโรงแรมมีอะไรให้ก็ใช้นั้นแหละ
เออ เออพี่คิดอย่างนี้นะ
เออนี่มันสไตล์ผมไง
เหรอ
เออ
บอกไว้เลยว่าที่เบสแยกอย่างนี้เพราะว่าเบสถ่ายรายการ
เอ
อ๋อเออใช่ใช่
อ
เพราะฉะนั้นเวลาเบสจะชาร์จแบตทีหรือหาแบตทีนี่กูมันนั่งคุยอย่างนี้ไม่ได้มันต้องเร็ว
ใช่ใช่ใช่ มันเอาเพราะตอนเห็นเบสแพ็คไปอะแพ็คไปโคตรละเอียดเลยนะ
ใช่ผมไม่เป็นคนละเอียดอยู่แล้วพี่
ละเอียดมาก
เออ
ปลั๊กต่อ นี่คือปลั๊กต่อของยุโรปจะใช้อย่างนี้สองรู
ไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหม
ไม่เหมือน
จริงๆอะว่าเรามันมีหลาย culture มากพี่
เอองงๆเนอะสองรูบางทีสามรู
ไอ้บ้านเรา
ยุโรปก็มีปลั๊กที่มีสามรูที่ต้องใช้กับปลั๊กสามตา
มั่วตัว
ก็มีอเมริกาก็มี ยู เอส อะที่เป็นแบนๆสองอันคู่กัน
อ่ะ หรอ
ใช่ ประเทศเราเหมือนแบบว่าปลั๊กอะไรก็ได้เว้ย
เดี๋ยวให้อ้างเขียนลิงก์ description ไว้ข้างล่าง
มันมีเว็บเช็คปลั๊กอยู่ฮะ เพราะว่าตอนผมไปผมก็เช็คเหมือนกัน แล้วก็ได้รู้ว่าญี่ปุ่นแม่งก็ใช้เหมือนเรานี่แหละ ไม่ต้องเตรียมสบายดี
อ๋อเหรอ ไม่ต้องเตรียมไปเลย
เออ
เอ้ยแต่ไฟมันร้อยสิบเองไหมเหรอ
ใช่ แต่คือตอนนั้นที่ผมเอาไปมันก็มีแค่โทรศัพท์มือถือซึ่งเป็น iPhone และคือตัวอะแดปเตอร์
มันแปลงอยู่แล้วใช่ไหม
iPhone มันมันได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์เออ
อืม
พวกเรื่องกระแสนี่ก็ควรศึกษาเหมือนกันนะฮะว่าประเทศไหนใช้แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ เช่นแบบว่า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นี่คือแรงดันไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ สองร้อย โวลต์ สองร้อยยี่สิบ แต่ละประเทศไม่เท่ากัน ถ้าเราเอาอะแดปเตอร์ที่มันไม่ได้ support ไปเสียบอ่ะ มันก็อาจจะระเบิดได้
ได้
หรือว่าไฟมาไม่เต็มได้
โห
บ้านเรามันรับไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
คือมันไปได้ทั่วแหละแต่ถ้าเอาของประเทศนั้นเข้ามาในไทยมันจะระเบิดเท่านั้นเอง
ใช่เช่นเอาญี่ปุ่นร้อยสิบมารับไฟบ้านเราอ่ะ
ใช่
ก็คือเหมือน overload ไปสองเท่า
โอ
ก็เหมือนค้นซื้อพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นมันถูกใช่ไหมซื้อมาปุ๊บเสียบเมืองไทยบึ้มมันต้องมีอะแดปเตอร์ด้วย
เออว่าไม่ได้เช็คเลยอ่ะอุ้ยนี่ความ
ไป
เออ
รู้ใหม่ต้องเช็คด้วยนะคะส่วนถ้าใครไม่มีหรือว่าลืมไปทางโรงแรมบางสถานที่นะเขาจะมีให้ยืมอย่างเช่นที่เบสไปพักอ่ะโรงแรมอ่ะเขามีให้เช่าสงสัยคนเอเชียไม่คงลืมเยอะ
อืม อ๋อ
<laughs> เพราะนั้นเช่าหนึ่งทีมัดจำสิบยูโรประมาณ
เออ โอ
อืม
สี่ร้อย
้
โอ้โหซื้อเลยไหม
เท่ากับซื้อได้หนึ่งงานแล้วนะ
ใช่แต่ถ้าคืนก็ก็ได้คืนไงเผื่อเผื่อลืมเผื่อคนลืมก็ถาม
อืม
อ่า
reception ได้เนาะ
อืม อืม
ส่วนกระเป๋าเล็กก็ควรมีติดตัวไว้เพราะนั้นพวกพาสปอร์ตควรติดตัวไว้ตลอดเวลาเผื่อโดนขโมย
อย่างเช่นมันจะมีข่าวที่แบบว่านักท่องเที่ยวอะครับไปเที่ยวยุโรปหรือไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยหลายๆประเทศโดนขโมยของไม่พอนะโดนขโมยพาสปอร์ตไปด้วย
อืม
ทำไม
คู่กันเพราะรู้สึกเหมือนว่าถ้าเกิดเราไม่มีพาสปอร์ตอะไปแจ้งความอะตำรวจแม่งจะไม่ค่อยเชื่ออะไรเท่าไหร่ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวจริงไหมเราเป็น homeless หรือเปล่าเลยอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาตรวจสอบเคสนานขึ้นทำให้โจรมันมีช่องว่างระยะเวลาในการหนีมากขึ้นนะ
โอ้โหคิดเยอะ
อันนี้ที่ผมที่ผมคิดหลังจากดูหนังปล้นๆบ่อยอะไรเงี้ย
เออว่ะเออ
แล้วก็ประโยชน์ของพาสปอร์ตถ้าติดตัวไว้ในต่างประเทศมันมีประโยชน์เยอะฮะ
การพกพาสปอร์ตในที่ต่างประเทศหนึ่งเพื่อการขโมยสองเพื่อใช้ซื้อสินค้าบางชนิดที่ต้องซื้ออย่างเช่นกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆอะไรเงี้ยบางห้างเขาต้องใช้พาสปอร์ตและบัตรเครดิตยืนยันด้วยนะเยอะ
พวกเรื่องภาษีก็ต้องใช้พาสปอร์ตเหมือนกัน
ใช่
หรือแม้แต่ไปซื้อของที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยสินค้าที่จำกัดอายุอะครับเช่น
อ๋อ
อ่าสุราหรือว่าบุหรี่อะไรเงี้ยก็ต้องใช้พาสปอร์ตซื้อ
สองก็คือกล้องเวลาไปกับครอบครัวหรือทัวร์เนี่ย
อืม
มันจะไม่ได้มีเวลามาก เพราะฉะนั้น
อือฮึ
อ๋อโอเคใช่
คุณจะถ่ายยังไงให้ครบกับครอบครัวเพราะฉะนั้นคุณใช้กล้อง GoPro แล้วแต่คนนะแล้วแต่คน
ใช้เลนส์ที่มันเป็นเลนส์วายก็ได้ครับถ้าไปกันหลายคนอะไรอย่างงี้ถ้าเลนส์มันแคบก็ไม้ยื่นไปไกลๆหน่อยอ่ะ
ใช่ นะเซลฟี่หรือว่าอะไรที่มันต่อกับ
เออ
iPhone ที่มันเป็นอะไรเนี่ยตัว Fish Eye อะไรเงี้ย
อ่านึกออก ไม่ก็
เออ
ใช้
โทษนะครับช่วยถ่ายรูปไปหน่อยครับผม
เฮ้ยเออหรือว่าคุณควรไปทำความรู้จักกับเพื่อนข้างๆในทัวร์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราถ่ายให้นะตรงนี้แล้วเราสลับกันถ่ายคุณจะได้เพื่อน
เออ
อ่า
ใหม่ด้วย
อ่าอันเนี้ยไปกับทัวร์ใช้ได้แต่ถ้าไปคนเดียวนะ
<laughs> มัน
เออ
ถ้าไปคนเดียวนะเคยดูพวก
วิ่งหนีเลยนะ
prank กันไหมที่แบบว่าถ่ายรูปให้หน่อยครับอ่ะแล้วมันวิ่งไปเลยนะ
เออระวังให้ดีเพราะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช้
อันเนี้ยระวัง
จ้ะ
อะไรก็ได้ที่เราสามารถถ่ายกันเองได้ดีกว่า
จ้ะ
อ่า
power bank จำเป็นมากคุณจะใช้ไม่ใช้เบสว่ามันก็อาจจะหมดด้วยการถ่ายรูปนี่แหละ
อ่า
อืม
<laughs> นะ
ใช่
เบสว่าแนะนำให้เตรียมพาราไปเพราะยังไงคุณต้องป่วยแน่นอนเบสว่านะเพราะว่าเบสไปเบสนึกว่าเบสร่างกายแข็งแกร่งนะเว้ยแต่พอเบสไปถ่ายงานแล้วเบสรู้สึกแบบตายอ่ะ
อือฮะ
อืม
คือไปกับทัวร์มันตื่นหกโมงเช้าตลอดเลยนะนอนเที่ยงคืนประมาณเจ็ดวันติดเบสแบบโอ้โหต้องใช้ยาพาราไปซื้อเมืองนอกแพงมากอย่าไปซื้อ
อ่า ยาควรเตรียมไปเพราะว่าเมืองนอกแพงอย่างที่เบสบอกและบางยาสมมติมันเป็นยาควบคุมอะไรเงี้ยเขาไม่ขายให้เราก็ได้นะถึงแม้ว่าเราจะมีโรคจริงๆอ่ะแต่เราก็ไม่ได้มีแบบใบรับรองแพทย์จากประเทศเขาหรืออะไรเงี้ยเขาไม่
อืม
เออ
ขายเขาไม่แคร์ด้วย
อืม
พลาสเตอร์หรือว่ายาแก้แพ้ปวดหัวตัวร้อนอะไรที่มันจำเป็นต่อร่างกายเราเตรียมไปซะเหลือดีกว่าขาด นามบัตรอ้าวงงดิเตรียมไปทำไม
อ๋ออันนี้คือไปทัวร์ไง
ไปทัวร์ได้ connection ได้เพื่อนใหม่เราได้เพื่อนระหว่างทางเบสอะนึกว่าเบสจะแบบไม่ได้คุยกับคนต่างชาติแล้วพอเบสพูดงูงูปลาปลามาก
อืม
เออ
แล้วเบสไปเจอแล้วเบสก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยคุยกับเขาเรื่อยๆแล้วสนิทเขาก็แบบเฮ้ยคุณช่อง YouTube อะไร
อืม
เนี่ยขอหน่อยเบสก็แบบอ้าวโอเคมีนามบัตรพอดีเอาไปเลย
อืม อืม
เอาไปให้ที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืม
นะ
อันนี้
ทิชชู่สำคัญ
นี่โคตรสำคัญ
สำคัญมากไม่ว่าคุณจะเลอะเปื้อนเปื้อนหรือว่าอะไรทิชชู่เป็นอเนกประสงค์ถ้าคุณไปกินเจลาโต้แล้วมันเลอะมืออันนี้ประสบการณ์กับตัวเลยรู้สึกว่าควรพกทิชชู่ไป
อ่า
เพราะว่าเวลาขึ้นเครื่องอ่ะมันนั่งสิบสองชั่วโมงหกชั่วโมงไปลงดูไบอีกหกชั่วโมงไปถึง Rome คุณจะมาหวังพึ่งให้แอร์เสิร์ฟน้ำตลอดเวลามันไม่ได้
เขาไม่เสิร์ฟเหรอ
เสิร์ฟแต่แบบว่าบางทีเรา
แต่พี่ก็ต้องรอ
เออแนะนำให้เป็นหิ้วขวดเปล่าขวดพลาสติก
อ่าใช่ขวดเพชร
แล้วก็ไปเติมน้ำข้างในสนามบินมันจะมีที่กดเหมือนกับกดเนี้ยแล้วก็กินอ๋อ
เดินเหนื่อยอยู่แล้วต้องจิบน้ำตลอดทาง
จิบจิบนะจิบ
ใช่แต่ไปกระทัวร์เขาจะแจกวันละขวด
โอ้ยเพลินอย่างเงี้ยเก็บขวดกลับมาขายรวยอ่ะ
สบาย <laughs> ควรเตรียมไปด้วยเบสว่ามันต้องมีคนคิดถึงอาหารไทยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นมาม่าหรือว่าอะไรเงี้ยเอ้ยแต่เบสคิดถึงมีวันหนึ่งที่โรงแรมอยากกินมาม่ามากแล้วลงไปดูที่ตู้กดอัตโนมัติอะประมาณสองยูโรอะ
อืม
แปดสิบอะไรเงี้ย
สี่สองแปดสิบต้มยำกุ้งบ้านกูด้วยเขียนภาษาไทยด้วยอะ
<laughs>
คิดถึงประเทศไทยทันทีเลย โรงแรมที่เราไปพักที่ทัวร์จะเป็นประมาณสามดาวหรือสี่ดาวที่เบสไปประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น ประมาณนี้เพราะฉะนั้นโรงแรมที่พักมันก็โอเคแต่สามดาวของเขาไม่เท่าสามดาวบ้านเราเลยเว้ยคุณจะมาหวังว่าโรงแรมเขาสามดาวเขาจะมีสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันรองเท้ามีทุกอย่างให้เราพร้อมเหมือนที่โรงแรมเราใช่ไหมเปล่า
อืม
อืม
เลยโรงแรมเราบริการดีสุดในโลกแล้วเว้ย
เอาเหรอ จริงเหรอวะ
ใช่เพราะฉะนั้นเตรียมหมวกคลุมอาบน้ำไปแปรงสีฟันยาสีฟันเตรียมไปเพราะที่เบสไปไม่มีสักโรงแรมหวีต้องเตรียมไปเพราะว่าหวีไม่มีให้เหมือนที่บ้านเรานะจ๊ะที่โกนหนวดสำคัญไปห้าวัน
ถ้าไม่เอาไปนี่เฟิ่มอะ
หนวดเยอะชัวร์ตัดเล็บแล้วก็ดีอย่างหนึ่งโรงแรมทุกโรงแรมน้ำกินได้
น้ำประปาดื่มได้นะ
ใช่
อ๋อ
น้ำปลาดื่มได้ดื่มได้ของจริง อาหารการกินไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าทางทัวร์เขาจะจัดให้หมดแล้วแต่อาหารจะเป็นพวกอาหารจีนซะส่วนใหญ่และมีอาหารท้องถิ่นเป็นบางที่
อือฮึ
อ่
อืม
อย่างเช่นสวิตก็จะมีอาหารท้องถิ่นสวิตฝรั่งเศสอิตาลีอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นใครคิดถึงอาหารไทยก็ควรเตรียมไปด้วยอย่างเช่นมาม่าหรือว่าน้ำพงน้ำพริกอะไรอย่างนี้แต่ทัวร์เบสดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาเตรียมน้ำพริกไปให้เว้ย
า เออ
เย
เอ้ยถือว่าถือ้ว่าดี
ทุกมื้อ จะพูดเรื่องสุดท้ายก็คือการขึ้นเครื่องบินมันไปสิบสองชั่วโมงเพราะนั้นมันจะมีจุดพักที่ดูไบหนึ่งที่หกชั่วโมงแล้วก็ไปลง
อ่า
Rome อีกหกชั่วโมงมันยาวนานมากแต่ไม่ต้องห่วงเพราะสายการบินเอมิเรตรับรองดีมากมันจะมีจอสกรีนไว้ข้างหน้าเว้ยคุณสามารถดูหนังหนังนี่คือเขาแยกประเภทเลยนะดราม่าแอคชั่นหนังยุโรปหนังเอเชียมีภาษาจีนภาษา
อ่าฮะ
อืม
ญี่ปุ่นรัสเซียอิตาลีแต่ไม่มีภาษาไทย
<laughs>
<laughs>
โอ้
เพราะนั้นคุณก็ดูแต่ภาษาอังกฤษไปก็ได้ มันจะแยกประเภทหมดใช่ป่ะ แล้วก็ที่สำคัญมีประเภทมาเวล
เย้
ฮะมีประเภทนี้แบบแยกออกมาเลยโอ้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อยู่
นี่ เอางี้แม่ไปดูการเดียนอะ
โคตรดี
เออขาไปอะดูกัปตันอเมริกา
เออ
ขากลับดูการเดียน เพลินอะ
ภาคอะไรภาคอะไร
เนี่ยการเดียนล่าสุดอะ
ภาคสอง
เออ
จริงเปล่าวะที่เขาบอกว่าหนังบนเครื่องบินแม่งมาเร็วพอๆกับโลไม่เพื่อนพี่อ่ะมันบอกว่ามันไปเกาหลีเว้ยเมื่อนานมาแล้วนะไอรอนแมนยังไม่เข้าไทยเลยอ่ะ
เหรอ
บนเครื่องบินแม่งมีแล้วอะเออไม่ไม่ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ของเบสที่ใหม่ล่าสุดน่าจะเป็น Get Out
เพิ่งออกโรงไปประมาณหนึ่งอยู่นิดหนึ่ง
ออกเพิ่งออกลงไปเออ
เออหลังจากหนังหนังที่เจ๋งๆจบไปใช่ไหมก็จะมีมีหนังให้ดูแล้วยังไม่พอมีการ์ตูนให้ดู
อ่า
เอ้ย
เบสดูฮอกเกอร์
หกชั่วโมงเพราะว่าเกิร์ลอัดไปเต็มๆจบ season กันเลยทีเดียว
เออ แล้วก็มีพวกหนังซีรีส์ด้วย แต่ไม่มี Game of Thrones นะ แต่มันจะเป็นซีรีส์
อ่า
อ๋อ
ของประเทศอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งสารคดี มีเกมให้เล่นด้วย
อืม
อ๋อ
เกมแบบ Tetris หรือว่าเกมแบบหมากรุกหมากล้อมแบบ
คือเป็นเกมแบบว่าเกมฆ่าเวลาใช่
อ๋อ
ใช
ไหมไม่ได้เกม่แบบว่า
เออ
จริงจัง ไม่ใช่เกม
จังไม่ใช่
เออไม่ไม่ได้
จริงจัง
งั้นใช่ไหม
จริงจัง gaming ขนาดนั้น
เออ ต่อมาก็จะเป็นหมวดเพลง
เออ
เฮ้ย อันนี้เพลงเพลงคือเจ๋งมาก แยกประเภทเลยเว้ย คลาสสิก baroque โอ เอส ที movie sleeping เอ่อ เหมือนกับ relax
เขาเรียกอะไรนะ music therapy ฮะที่แบบว่าเปิดแล้วหลับสบาย
เออ music therapy ใช่ใช่
เพลงสปาเพลงสปา
เออ
เออเขาแจกหูฟังให้เลยเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกฟังแม่งเป็นร้อยเป็นล้านอ่ะ
ง่าย
มีเซตโมซาร์ทนักดนตรีอะไรก็ไม่รู้ว่าเยอะมากเยอะมาก
อ่า
ๆอืมเฮ้ยเริ่มอยากได้เก้าอี้เครื่องบินแล้วว่ะ
เออ
เอาจอมาด้วย
เออ
สำหรับคนที่เล่นหูฟังอะครับมีหูฟังเป็นของตัวเองแล้วเอาหูฟังเดินทางไปด้วยแจ็คมันจะไม่เหมือนกับทั่วไปนะบนเครื่องบินอะ
อ๋อเหรอ
เป็นสองขาอย่างงี้
เออ ใช่ใช่ใช่แจ็คสองขา
ใช่มันจะเป็นสองขาคุณต้องหาหัวแปลงไปด้วยนะฮะเพราะว่าปกติมันจะเป็น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือไม่ก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลเราก็หาหัวแปลงที่มันเป็นสองขาที่ใช้บนเครื่องบินน่ะมีขายตามร้านทั่วไปอยู่แล้วเอาไปด้วยคุณจะได้ใช้หูฟังของคุณไม่งั้นคุณต้องไปใช้หูฟังของเครื่องบินนะฮะมันจะมีคนที่แบบหูฟังแบบตัวโปรดอะต้องหูเนี้ยเท่านั้นน่ะ
อ่า
เออเออ
เออ
เข้าใจเราเข้าใจเขา
เออเออ เอาแล้วแล้วแล้วแต่เลยได้หมด
เอออารมณ์นั้น
<laughs> ที่เป็นรู้สึกว่าเบสเพลินมากเลยอ่ะก็คือการดูกล้องจากเครื่องบินด้วย
เออ
ฮะ
ผมผมก็ดู
<laughs> เออ
ดูยังไงวะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะชอบดู
มันมันกดดูได้เว้ยแบบว่าตอนเครื่องบินขับอ่ะมันจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังอะไรเงี้ย
เออ กล้องใต้เครื่องบิน
เออกล้องใต้เครื่องบินก็มี
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงตรงปีก
ใช่เหมือนนั่งขับเครื่องบินนะพี่
เออ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
โคตรเพลินอ่ะเออ
ใช่แต่กล้องมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะ
เออ
เออในหัวพี่คือ เอช ดี มาก
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่แม่งได้ feel
สี่แปดศูนย์อ่ะ
เออ
อ๋อ
แต่แม่งได้ feel เว้ยผมนั่งดูตอนเครื่องบินขึ้นเนี่ยอืมก็ไปแบบเนี่ย
เออเออ
อ๋อเฮ้ยเจ๋ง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 
เครื่องบินลงแม่งก็แบบนั่งลุ้นแบบ
เออเออ มันต้องไปตามเส้นนะอะไรเงี้ย
เออ
สมมุตินะให้เราดูเพลินๆอย่างเงี้ยคือถ้าคนขึ้นเครื่องบินบ่อยๆแม่งไม่ดูหรอก
อ่า
แต่ถ้าคนขึ้นเครื่องบินแบบเพิ่งขึ้นเนี่ยจะดูใช่ป่ะสักพักควันแม่งขึ้นมาอย่างเงี้ยควันควัน แล้วเราทำไงอ่ะเฮ้ยปกตัน
น่ะ ใช่มันก็อาจจะแบบแจ้งเหตุได้เร็วขึ้นนะที่ผมรู้อะผมรู้สึกแบบว่าดูเว้ยอ่าถ้ามึงมีแววไม่ดีเนี่ย
เออ ใช่ใช่
อ่า
กูวิ่งแล้วนะอะไรเงี้ยเท่าที่เราดูแล้วรู้สึก
<laughs>
เออจริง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 
อย่างเงี้ยนะกูวิ่งก่อนแล้วนะ
จริงจริงแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีบอกเวลาว่าอีกกี่ชั่วโมงถึงดูไบอีกกี่ชั่วโมงถึง
เออ อ่า
rome มันจะลงเครื่องกี่โมงตรง
ตรงไหม อ่า
ตรงตรงเลยแหละ เวลาท้องถิ่นมันจะไม่เหมือนกัน rome ช้ากว่าไทยห้าชั่วโมง ดูไบช้ากว่าไทยประมาณสองสามชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้นการลงเครื่องตรงนี้หนึ่งทุ่มก็ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งทุ่มบ้านเราอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เอออันนั้น
เหมือนที่พี่รอเบสผิดวันอะ
<laughs>
รอเบสผิดไปวันหนึ่ง
รอเร็วไปสิบสองชั่วโมงอะครับ
แต่ที่สำคัญเลยนะสำคัญสุดๆ การนั่งระยะเวลายาวนานขนาดเนี้ยปากเราจะเหม็นมาก <laughs> เพราะฉะนั้นเตรียมแปรงสีฟันและยาสีฟันติดตัวไปด้วย
น้ำยาบ้วนปากก็ได้นะ
เออใช่ติดใส่กระเป๋าสะพายขึ้นเครื่อง
ง่าย
อ่า
ไปเลย เตรียมไปด้วยสำคัญสุดๆ เพราะกูไม่ได้เตรียม
โหลดไปแล้วอย่างงี้
เออโหลดไปแล้วก็เอ้าไอ้ทำไงดีวะซื้อลูกอมแดงซื้ออะไรกินน้ำเยอะๆหรือว่าอะไรอย่างงี้สำหรับผู้หญิงที่เดินทางยาวนานคุณต้องดูว่าเวลาคุณลงแล้วคุณต้องเข้าโรงแรมก่อนหรือเปล่าหรือคุณเที่ยวเลยสำหรับเบสเที่ยวเลยไปวาติกันเลยเว้ย
อืม
ลงเครื่องปุ๊บมีรถบัสมารับไปวาติกันเลยคุณต้องเตรียมตัวสำหรับเพื่อไปวาติกันเลยอ่ะ
อ๋อคือหน้าผมต้องเป๊ะไปแล้ว
ตอนขึ้นเครื่องอ่ะ ใช่เพราะฉะนั้นเตรียมลิปเตรียมแป้งเตรียมอะไรไปด้วยนี่กูไปอย่างหน้าอย่างมัน
<laughs> เออ
คือเบสก็เตรียมตัวไปแล้วแหละแต่มันมันมัน jet lag อะมันเหนื่อยอะถ้าในเทปหน้าเหียกนี่ก็อย่าว่ากัน
มันมันฉุกละหุก
<laughs> มันเหนื่อยมากจบไปสำหรับการรีวิวแบบบ้านๆใครมีข้อเสนอเพิ่มเติมหรือว่าอะไรเม้นลงมาข้างล่างได้หรือว่า
นะ
เออ
ถ้าใครอยากถามก็เม้นลงมาข้างล่างได้ภาพว่างเบสจะตอบนะ
หรือแบบว่าเป็น trick ของแต่ละประเทศที่เขาเคยไปอ่ะนอกเหนือจากเนี้ยก็ได้นะ
เออมาแชร์ประสบการณ์กันละกัน
แอฟริกาใต้ต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะเพราะ
เออ
อันอันนี้
ก็อยากไปเหมือนกัน
ก็ฝากติดตามด้วยในรายการออกไปเหอะของช่อง JAB Studio Channel นะคะ
ครับผม
เออ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเที่ยวให้สนุกนะสำหรับทุกคนที่จะไปเที่ยวและสำหรับที่ใครยังไม่ไปเที่ยวก็เก็บตังค์เตรียมตัวไปกัน
ครับ
อ่า
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บายบาย
ครับ
ปิดตานอนดีกว่าเออสำหรับใครที่ใครที่จะไป
ยิบ
<laughs> ลืมเลยสำหรับใครที่จะไปขึ้นเครื่องหรือว่าอะไรอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเนาะ
บนเครื่องก็มีแจกไหมเขาไม่มีใช่ไหมมีแต่
อืม
ไม่มีมีแต่ผ้าห่มคือ
ผ้าห่ม อืม
จริงเหรอไม่มีแจกแล้วเหรอ
ไม่มีอันเนี้ย
สำหรับใครที่แบบว่าหลับยากอ่ะแพ้แสงก็เตรียมมาซะ
ไปจบเถอะ บายไปแล้ว
Wanna shoot. Oh my goodness. Girl, look at him.